อย่างที่บอกไปวันนี้หลายคนเนี่ยทำงานเป็นวันสุดท้ายแล้วก็อาจจะวางแผนเดินทางกันในช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะแต่หลายคนก็เริ่มที่จะหยุดกันตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะก็มีการเดินทางไปต่างจังหวัดค่ะโดยเฉพาะที่จะต้องติดตามกันเป็นพิเศษค่ะเส้นทางสายอีสานนั่นเองถนนมิตรภาพค่ะรถมากหนาแน่นจริงๆเป็นบางช่วงนะคะแล้วก็บางช่วงก็รถค่อนข้างที่จะหนาแน่นกันมาตั้งแต่เมื่อคืนที่แล้วนะคะเนื่องจากว่าคนก็เริ่มที่จะเดินทางกันแล้วตั้งแต่ช่วงสระบุรีเส้นพหลโยธินมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนมิตรภาพค่ะคือตำรวจเนี่ยเขาก็เลยใช้วิธีในการแก้ไขปัญหาก็คือเปิดช่องทางพิเศษเพื่อที่จะระบายรถออกนั่นเองค่ะพาไปดูค่ำคืนบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะการจราจรบนถนนพหลโยธินตอนนี้จะเข้าสู่ช่วงอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะบนรถเป็นยังไงคะโอ้โหรถวิ่งเต็มช่องทางทีเดียวนะคะแต่ว่ายังใช้ความเร็วกันได้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าพอเข้าไปสู่ที่อำเภอเมืองสระบุรีรถอาจจะชะลอตัวช่วงขึ้นสะพานมิตรภาพเนื่องจากว่าตรงเนี้ยมันเป็นลักษณะของคอขวดค่ะรถก็เลยสลับกับหยุดนิ่งนะคะทางตำรวจทางหลวงแล้วก็สภ.เมืองสระบุรีค่ะก็เลยเปิดช่องทางพิเศษใต้สะพานมิตรภาพเพื่อที่จะระบายรถที่มุ่งหน้าสู่สายอีสานโดยเมื่อเข้าสู่ถนนมิตรภาพเนี่ยรถเนี่ยเริ่มชะลอตัวช่วงกิโลเมตรที่19เนินทับกวางค่ะตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยคือจุดเนี้ยมันเป็นเนินไง
ครับ
เวลาที่มีรถมากันเยอะๆแบบนี้มันก็จะมีลักษณะของอาจจะมีการติดขัดนะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะยาวไปจนถึงหลักกิโลเมตรที่24ค่ะเขาเรียกว่าเนินซับบอนนั่นเองเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงที่ขึ้นเขา รถก็จะชะลอตัวเป็นจุดๆช่วงขึ้นเนินค่ะซึ่งแขวงการทางสระบุรีก็ไปร่วมกับตำรวจทางหลวงสระบุรีค่ะเปิดช่องทางพิเศษบนถนนมิตรภาพช่วงกิโลเมตรที่17ที่ตำบลทับกวางค่ะไปจนถึงกิโลเมตรที่35ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องเพื่อที่จะเร่งระบายรถไม่ให้ติดสะสมนั่นเองค่ะ
ครับนี่ไปดูภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพกันต่อช่วงจังหวัดนครราชสีมาพอเช้าถึงสายมาเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะรถเริ่มค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะถนนเส้นบายพาสเลี่ยงเมืองนครราชสีมาถือว่าเป็นถนนสายหลักครับที่จะสู่ภาคอีสานรถมากนะชะลอตัวเป็นบางช่วงด้วยนะครับแต่โดยรวมยังคงสามารถวิ่งได้คล่องตัวพอสมควรโดยบริเวณการก่อสร้างจุดทางลงมอเตอร์เวย์
ค่ะ
M6 อำเภอเมืองนครราชสีมานั้นตอนนี้ทางบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างครับได้เก็บอุปกรณ์และก็เครื่องจักรเพื่อคืนพื้นผิวการจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วและแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 2 เปิดให้บริการประชาชนนะครับใช้มอเตอร์เวย์ M6 ตั้งแต่เมื่อค่ำวานนี้แล้วครับ
ค่ะส่วนภายในสถานีขนส่งแห่งที่2นครราชสีมาก็พบว่ามีประชาชนค่ะ มาซื้อตั๋วโดยสารเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาเนี่ยเพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนวัยหนุ่มสาวนี่แหละที่ทำงานอยู่ในโรงงานในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมา ที่อาจจะลางานยาวหลายวันเดินทางกลับภูมิลำเนาก่อนล่วงหน้า เพื่อเลี่ยงรถติดในช่วงของเทศกาลนั่นเอง ทางสถานีขนส่งค่ะก็มีการตั้งจุดอำนวยการสะดวกนะคะเตรียมความปลอดภัยเข้มงวดทั้งการตรวจวัดแอลกอฮอล์สารเสพติดพนักงานขับรถรวมทั้งตรวจเช็คสภาพรถยนต์โดยสารสาธารณะค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุไปสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการนะคะขณะที่บริษัทรถโดยสารสาธารณะหลายบริษัทค่ะก็เตรียมเสริมเที่ยวรถวิ่งอีก 20% เพื่อที่จะรองรับประชาชนที่จะเดินทางก็คาดว่าน่าจะมีมากขึ้นในวันนี้ค่ะ
ครับไปดูเส้นทางขึ้นเหนือกันบ้างนะครับบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 117 นครสวรรค์พิษณุโลกช่วงที่ผ่านจังหวัดพิจิตรนั้นปริมาณรถตอนนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ยังคงสัญจรได้คล่องตัวกันโดยจังหวัดพิจิตรก็บูรณาการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับตั้งจุดอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนผู้ใช้เส้นทางมีจุดพักรถพร้อมกับให้คำแนะนำเส้นทางต่างๆและบริการข้อมูลต่างๆสำคัญเลยเนี่ยพร้อมให้การช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ค่ะอย่างแขวงทางหลวงพิจิตรนะคะเขามีการนำระบบค่ะ Thailand Highway Traffic มาใช้ตรวจสภาพการจราจรเพื่อบริการจัดการสภาพการจราจรบนท้องถนนในช่วงที่มีรถปริมาณสูงขึ้นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะหรือว่าเวลาเร่งด่วนค่ะเพื่อให้การจราจรเนี่ยมันคลี่คลายไปได้รวมทั้งไปตรวจสอบไฟฟ้าส่องสว่างตามเส้นทางต่างๆให้พร้อมใช้งานมีการตีเส้นเตือนทุกระยะ 5 กิโลเมตรนะคะเพื่อป้องกันปัญหาผู้ขับขี่เนี่ยหลับในรวมถึงการคืนพื้นผิวจราจรค่ะในส่วนของการก่อสร้างถนนเพื่อให้ประชาชนเดินทางได้โดยสะดวกและก็ปลอดภัยโดยเครื่องจักรทุกชนิดเนี่ยจะทำงานวันนี้คือเป็นวันสุดท้ายนะคะก่อนที่จะหยุดยาวตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ